ไม่ได้นะ บางทีซื้อหัวละสิบบาทเองบอก อุ้ยทำไม
บอกอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวต้อง
ถ้าทำไมตัวเองคิดแบบนี้อ่ะได้ยินอะไร
ทำไมคิดแบบนี้
ผักก็มีเนี่ยผักตรงนี้อีกเนี่ย ก็เส้นอันนี้ให้หมดเออ
ไม่ยังไม่แท้แต่นี่พอเริ่มพอเริ่มโตเริ่มอยากได้ของแท้เพราะเพื่อนมีของแท้ไปบอกว่าไม่ต้องไปตามเพื่อนหรอกลูก
โอ้ยพี่เป้เราก็บอกว่าของเราก็ของแท้ไม่แท้มันจะใช้
อ้าว
แล้ว
ไหนเนี่ยดูให้
เขาทำคลิปก่อนแล้วมันก็เดินออกไป แล้วมันก็บอกแม็กไปไหน
กินออกไงเลย
เออเมื่อกี้เห็นจริง
นี่หมูโลนึงเหรอ
มันก็
ของน้ำบอกเลยเมื่อกี้ดูแล้วหม้อ
เออ
ถ้าเราทำน้ำน้ำแป้งเป็นสูตรยังไม่มีใครรู้เลย กินอันนี้หมด
เขาบอกว่าคิดเอาแล้วกันหมูไม่ได้กินก็พูดอย่างเงี้ยนะแม็ก
แล้วน้องใหม่ไปเรียกถูกด้วยเห็นไหม
ทำขนาดนั้นน้องใหม่ไหว้ของพอดีเลยนะ ช่อง Cat Let Go
มันสุกหรือยัง
อ้าวนุชา
โอ้ยระดับนี้
อังกอร์
แล้วนัดไปไหนอ่ะ
แม็กอยู่ว่าค้างเลย
ใครไม่ถ่าย
ถ่ายหลายคลิปเลยเมื่อกี้
พี่อ้อมโทษนะพี่ผมกินค้างไว้ผม
ไม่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 ต้องกินแล้ว
นั่นแหละยาระบายดีแหละ